ที่พบปัญหาก็คือว่าเมื่อก่อนใช้ที่นอนยางพารา เวลานอนเนี่ยยางพารานอนไปนานๆเนี่ยมันร้อน ร้อนเนี่ยเสื้อเนี่ยจะเปียกเลยอะถ้าเกิดหน้าร้อนไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เสื้อก็จะเปียก แล้วก็เริ่มจะเป็นแผลก้นเนี่ยจะเริ่มแดงๆแล้วเวลาใส่แพมเพิร์สแล้วอะปัสสาวะมันล้นก็จะเปิดที่นอน พอเปิดที่นอนเสร็จปุ๊บมันไม่สามารถล้างอะไรได้ มันก็จะทำให้อับชื้น มันก็จะเริ่มมีกลิ่นแล้วโอ้หนักนะยางพาราพี่บางที <laughs> ต้องสี่คนอะต้องหามมันออกไปอะไรอย่างเงี้ยยางพารามันค่อนข้างมีน้ำหนัก นอนมาประมาณเกือบน่าจะห้าปีแล้วนะคะ ตอนนี้เก้าสิบห้าแล้ว เก้าสิบห้าแล้วก็ไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็ก้นเนี่ยก็จะไม่มีรอยแผล แล้วก็เวลานอนเนี่ยไม่ร้อนเลย ไม่มีเหงื่อเลย ต่อให้ไม่เปิดแอร์ก็ไม่มีเหงื่อ ถึงพลิกทำความสะอาดหรือเวลาเช็ดตัวเนี่ยก็ดูว่าไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเลย เวลาฉี่ล้นแพมเพิร์สเนี่ยนะคะทำความสะอาดง่ายมากเลย ก็แค่เอาผ้าผ้าอาจจะชุบน้ำสบู่นิดนึง แล้วก็ผ้าแห้งเช็ดแห้ง ราคานี้คุ้มมากเลยว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องแผลกดทับ เพราะถ้าเป็นแล้วมันมันรักษายากแล้วน่ากลัวนะคะ